สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ฟังก์ชันหนึ่งนะครับของ labhoon Plus นะฮะ www.labhoonplus.com นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่า Guru Scan นะครับ เป็นเมนูที่ไว้ใช้สำหรับการสแกนหุ้นตามสูตรต่างๆของ Guru อย่างเช่น มาร์ควิลูบินีนะครับ สูตร CAN SLIM นะครับ สูตรวิลเลียมโอนิลนะครับCAN SLIM เนาะ สูตร วอร์เรนบัฟเฟตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันมีสูตรมากมายนะครับในโลกนี้แหละนะครับแต่ของ labhoon เนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ 5 สูตรด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามัน หน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็เราใช้ประโยชน์กันได้อย่างไรนะครับกดเข้าไปเลยนะครับเมนูที่ชื่อว่า Guru Scan นะ เราจะเห็นนะครับนะไล่มาเลยนะครับเนาะมี 5 ทั้งหมด 5 สูตรด้วยกัน สูตรแรกจะเป็นสูตรของ labhoon เลยนะครับนะได้รับแรงบันดาลใจจากทางคุณวิลเลียมโอนิลนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการ apply นิดหน่อยนะครับเนาะโดยการใช้ในเรื่องของ Momentum Ranking เข้ามาช่วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะหน้าตาพอกด more detail แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงว่ากันไปนะครับ สูตรที่ 2 จะเป็น CAN SLIM pure ๆเลยนะครับก็อิงจากหนังสือ CAN SLIM นั่นแหละนะครับ อิงหุ้นเติบโต อิงหุ้นนำตลาดนะ ประมาณนี้นะครับ3นะครับ SEPA นี่เป็นของ Mark Minervini นะครับก็คล้ายๆคล้ายๆกับวิลเลียมโอนิลเหมือนกันนะฮะ ก็จะเน้นในเรื่องของ หุ้น growth นะครับหุ้นที่มีโมเมนตัมดีๆ pattern สวยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สาย 3 อันแรกเนี่ยจะเป็นสายที่เรียกว่าใช้เทคนิคในการเข้ามาจับนะครับในการผสมเป็นการไฮบริดระหว่างพื้นฐานกับเทคนิคเข้ามาช่วยในการจับจังหวะ timing นั่นเองนะครับ ส่วนตัว value กับ contrarian นะก็จะเป็นสายพื้นฐานเลยนะครับ value แน่นอนครับ อิงมาจาก Warren Buffett นะฮะก็เป็นหุ้นที่มีคุณภาพนะ quality เนี่ยดีนะครับนะครับราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับราคาหุ้นนะหมายถึง valuation หุ้นเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยไม่ได้สูงแต่เราได้หุ้นคุณภาพดีนะครับก็จะเป็นหน้าเป็นพวก value ตรงนี้นะครับ ส่วน contrarian จะเน้นความ ถูกของหุ้นเลยนะครับเป็นหุ้นที่แบบ อาจจะเป็น PE ต่ำๆ BBV ต่ำๆอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นกลุ่มพวกนั้นนะครับเป็นสายพื้นฐานเพียวๆแบบหุ้นที่มันแบบถูกตกลงมานะครับแต่คุณภาพยังดีอยู่นะฮะเราเข้าไปช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำการบ้านผ่านไอ้ตัวนี้ได้นะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับในฝั่งของ labhoon Index กด more detail เข้าไปนะครับก็จะเป็นหน้าตานะครับแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นชื่อหุ้นที่สแกนติดนะครับแล้วก็วันที่ที่สแกนติดนะครับเนาะนะครับแล้วก็จะมีผลตอบแทนวิ่งล้อกับเซตนะครับเซตคือสีส้มนะครับผลตอบแทนของหุ้นทั้งหมดตรงเนี้ย10 ตัวเนี่ยนะครับก็ จะเป็นสีฟ้านะครับเทียบกันนะฮะเทียบกันอยู่นะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยผ่านระยะเวลาผ่านไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผลงานมันดีกว่าเซ็ตแพ้เซ็ตอะไรเงี้ยเราเปรียบเทียบกันได้นะครับและนี่ก็คือจะเป็น portfolio ของเขานะที่ได้ซื้อไปตามวันที่นะครับนะ เห็นไหมก็จะมีทั้งบวกทั้งลบอะไรก็ว่ากันไปก็ทำการบ้านผ่านตรงนี้เอานะครับแล้วก็มีตัวนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าจะเป็นของ labhoon เนาะก็จะมีจดสถิติไว้กับเพื่อนๆด้วยว่าปีนี้ในแต่ละรอบนะครับผลงานแพ้ชนะเท่าไหร่นะครับรอบที่1ชนะโอ้โหเยอะเลยนะครับรอบที่1ได้ตั้ง 30% นะครับรอบที่2 14นะครับรอบที่31นะครับรอบที่4แพ้นะลบ6นะครับแล้วก็รอบที่5บวก9นะครับตอนนี้ยังประมาณบวกสัก 1.25 แต่เคยขึ้นไปถึง 4.5 เลยนะครับเซ็ตขึ้นมา 3% ละนะครับในรอบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเนี่ยเราก็ได้ชุดหุ้นนะครับเราไปทำการบ้านต่อได้นะครับก็อย่าลืมนะก็คือเป็นสูตรนะครับของ labhoon เลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะเพื่อนๆทุกท่านก็ต้องอ่าน ข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับว่าเงื่อนไขการเข้าระบบออกระบบเนี่ยเขาจะมีบอกไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า เป็นการสแกนนะครับไม่ได้แนะนำให้ซื้อคุณต้องทำการบ้านเองด้วยเพราะเป็นเงินของท่านนะอันนี้เป็น กฎนะครับที่ พวกเรานักลงทุนจะต้องรับรู้กันเอาไว้นะครับ โอเคไปดู CANSLIM กันนะครับกดตรงนี้ได้นะฮะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ CANSLIM อ่ะเดี๋ยวนะกราฟเดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ CANSLIM นะฮะ เดี๋ยวเราเอาเรียนรู้พื้นเอาเรียนรู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ CANSLIM นะฮะก็จะเป็นชุดหุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการสแกนนะครับโดยหุ้นพวกนี้นะครับจะเข้าระบบก็ต่อเมื่อเห็นไหมมันจะเข้าระบบไม่พร้อมกันเนาะเข้าระบบก็ต่อเมื่ออะไรครับเข้าระบบก็ต่อเมื่อ หุ้นพวกนี้นะครับ มีแท่งเขียววันแรกแท่งเขียววันแรกหมายความว่าอะไรคุณต้องไปดูเมนูชาร์ตนะครับเมนูชาร์ตของ labhoon เนาะมันจะมีสีด้านล่างเป็นตัว run trend เขียววันแรกวันถัดไปเขาจะเอาหุ้นเข้าพอร์ตนะครับแล้วขายก็คือส้มนะครับส้มแล้วก็วันถัดไปเขาจะ เอาหุ้นออกจากพอร์ตเป็นราคา open เลยนะครับราคา open เลยนะครับ ก็จะมีเทียบเซตเหมือนกันแต่นี้เดี๋ยวขอแก้กราฟก่อนแล้วกันนะครับขออภัยด้วยที่มันขัดข้องนิดหน่อยนะครับนะไม่ยากนะครับอ่ะตอนนี้ก็คือจะมีหุ้นทั้งหมด5กลุ่มในพอร์ตตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะฮะเป็นสูตรของ CANSLIM เลยนะครับ นะถ้าไม่เขียวเขาก็จะไม่ซื้อนะครับเนาะครับอันนี้คือ CANSLIM นะครับเช่นกันนะฮะ SEPA นะครับ SEPA นะครับของมาร์ควิลูบินี่นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับเนาะ ที่เส้นมันไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเข้าไปตัวเดียว นะเพิ่งเข้าไปตัวเดียวนะครับเนาะยังไม่ แสดงว่าหุ้นชุดเนี้ยยังไม่มีตัวไหนเข้าระบบเลยยกเว้นตัวเดียวนะครับผลตอบแทนมันก็เลยยังไม่มานะฮะ เนาะก็ยัง0-0อยู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ยังไม่เข้าระบบตรงนี้นะครับแต่หุ้นสแกนมาแล้วนะฮะ มาดู value กันบ้างว่ามีหุ้นเข้าระบบไปหรือยังนะครับแต่คือเราต้องมาเช็คทุกวันนะเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันจะเข้าระบบ เราต้องมาเช็คทุกสิ้นวันนึกออกไหมนะครับมันจะอัปเดต end of day นะครับระบบนี้นะฮะหุ้นชุดหุ้นมานะครับแล้วก็นะครับดูครับหน้าตามีหุ้นเข้าระบบนะประมาณ5ตัวด้วยกันนะครับก็ มีทั้งบวกทั้งลบนะฮะนะครับ เนาะแล้วก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ value นะครับมี5ตัวนะครับจริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้นนะครับต้องแต่ยังไม่เข้าระบบสักตัวนะฮะ Contrarian นะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็มีชุดมาสแกนติดมานะครับมีเข้าระบบประมาณ6ตัวด้วยกันนะครับ6ตัวด้วยกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าพื้นฐานดีนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาค่อนข้างถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าระบบมาตรงนี้นะครับเนาะก็เพื่อนๆก็ทำการบ้านกันต่อนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการ record ให้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับไอเดียการสแกนหุ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ระบบสแกนหุ้นซึ่ง ถ้าใครใช้เนี่ยก็คือมากดสแกนนะครับแล้วดูว่าหุ้นอะไรมันติดระบบมาบ้างแล้วเราก็ไปทำการบ้านต่อว่าเราชอบหรือเปล่าถ้าชอบนะครับคุณจะเชื่อระบบ ก็ได้แล้วแต่นะครับโดยการ ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับสิ้นวันเนี่ย มีหุ้นเข้าระบบออกระบบหรือเปล่าประมาณนั้นแค่มากดดูทุกสิ้นวันแค่นั้นเองนะครับระบบนี้มันจะอัปเดตให้เนาะนะฮะแล้วก็รันกันต่อเนื่องอะไรประมาณนั้นมันจะเป็น forward ไปเรื่อยนะครับเนาะเพราะว่าอย่างระบบเนี้ยมันเริ่มต้น อย่าง labhoon Index เนี่ยจะเล่นตาม loop ของตัว Market Trend Index นะสำหรับสมาชิกน่าจะรู้กันนะครับว่า Market Trend Index คืออะไร Market Trend Index ก็คือตัวนี้ นะตัวนี้นะครับมันจะเป็นรอบๆนะครับส่วนกูรูต่างๆพวกนี้นะครับทุก เขาเรียกว่าทุกวันที่1นะครับ สิ้นเดือนนะครับเขาจะเปลี่ยนหุ้นชุดหนึ่งนะครับนึกออกไหม ทุกเดือนเนี่ยหุ้นจะเปลี่ยนหน้าทุกวันทุกเดือนนะครับเนาะเดือนนี้เป็นยังไงนะครับเทรดหุ้นตามเข้าระบบนะครับ พอจบสิ้นเดือนวันที่31นะครับหรือวันที่30นะครับก็เอายกชุดนี้ออกขายทิ้งหมดเลยนะครับเอาหุ้นออกทิ้งหมดเลยสแกนใหม่ทุกเดือนเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับว่าเอ้ยที่ผ่านมามันดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องเชื่อนะครับถ้าดีเราค่อยเชื่อก็ได้นะครับเป็นลักษณะนั้นเนาะนะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นจดสถิติให้ของกูรูทั้ง CANSLIM SEPA Value แล้วก็ Contrarian นะครับเนาะ อันนี้ก็จะจดสถิติไว้ให้นะครับส่วนlabhoon Index พิเศษหน่อยจะอยู่ด้านในนะครับประมาณนี้นะครับโอเคก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับระบบตรงนี้นะครับเดี๋ยวไงมีข้อขัดข้องตรงกราฟทางเทคนิคนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับก็เอาเป็นว่า รูปแบบการใช้ก็ใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ